สวัสดีจ้าทุกคน ทุกคนมาจ้าหนิงพามาดูเห็ด เก็บเห็ดจ้าทุกคนนี่ดูจ้า นี่สองดอก แล้วก็อยู่นี่อีกนะคะ ทุกคนดูจ้านี่ เห็นไหมเอ่ย อยู่นี่ก็สามดอกนะคะ มาจ้าทุกคนเดี๋ยวหนิงพาเก็บจ้าเห็ดออกเป็นกลุ่มจ้านู่น อยู่นี่อีกสามดอกจ้ามา เก็บเก็บจ้า นี่ โอ้ยอันนี้เป็น มีดอกเล็กดอกน้อยด้วย โอ้สวย สวยงามมาก โอ้ มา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  โอ้น่ารัก สวยงามน่ารักมากจะเก็บ สวย อืม ดู มีดอกเล็กด้วย อืม ดูนอนโผล่อ่ะ ตรงนี้มีอีกเลย จ้าทุกคน ว้าว เห็ดป่านี้ สวยงามมาก ดอกน้อย สวย จ้ะว้าวสวยงามจ้ะ จ้าสวยๆไปเลยจ้ะทุกคน ว้าวไปจ้าหนิงพาเก็บอีกนะคะทุกคนไปจ้าไปหาต่อจ้ะ โอ้โอ้สวยงามมาก โอ้ดอกแฝด จ้ะทุกคน อยู่ไม่ไกลกันนะคะกับกลุ่มนั้นนะคะ ว้าวสวยงามมากจ้ะ มา ชม สวยงามสุดๆจ้า ยาวไปยาวไปหาต่อจ้ะสวยงามมาก มาจ้ะนิงพาเก็บเห็ดดู สวยงามมาก โอ้สวยอะไรเบอร์นี้ สวยงามมากจ้ะ ว้าวไป ไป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  ไปเดินนิงพาเดิน ไปนิง เห็นอยู่ตรงนู้นอีกดอกนึง ไปดูกันว่ามันใช่ไหม ไหนล่ะเห็นแวบๆนู่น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 ทุกคน ว้าว สองดอก ดูจ้ะ นี่ มีคนมาเก็บ นี่จ้ะดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ยนู่นนู่นสามดอกทุกคน ออกเป็นกลุ่มจ้า มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหาดีๆ โอ้โอ้โอ้ มันต้องมีอีกแน่ๆ นี่ โอ้ดอกนี้สวยงามมากดูค่ะ โอ้ นี่ดอกนึงเพิ่งโผล่ นี่จ้ะ ก็จะมองหายากอยู่ จ้ะ โอ้ สวยงามสุดๆ เดี๋ยวส่องอีกก่อน โอ้นู่นนู่นอีกดอกนึง ไปไปไปเดี๋ยวพาไปนู่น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  ว้าว เห็ดกำลังออกอีกแล้วจ้า นี่เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน โอ้ นี่โอ้ดอกนึง อ่ะจ้ะ โอ้ ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ มาพามาเก็บเอา ดอกที่เขากำลังโผล่ ตรงนี้น่ารักจ้ะ ว้าว ไปจ้ะมาต่อจ้ะจ้ะทุกคน เห็ด ใกล้ๆกันนะคะออกเป็นกลุ่มจ้ะว้าวไปจ้าหาต่อจ้ะมาจ้าโผล่มาเรื่อยๆจ้ะโอ้เห็ด สวยงามมาก โอ้สวยจ้ะไปเดี๋ยวนิงพาไปเก็บอีกดอกนึง โอ้ดอกนี้ โตแล้ว แต่ก็สวยแน่นอนนะคะทุกคน โอ้ สวยงามมากจ้ะว้าว ไปจ้ะหาต่อจ้า กำลังออก ว้าว เก็บเลยจ้ะ ดอกนี้โตแล้วจ้ะเอาได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่เอานะคะนิ่มแล้วไปหาดอกอ่อนๆอุ้ยโน่นโน่นโน่นดอกนึง โอ้สองดอก จ้ะทุกคน ดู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  อุ้ย สามดอกสี่ดอกห้าดอก ว้าว ดูจ้าหกดอกนะคะทุกคนตรงนี้ ว้าว โอ้ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดดอกเล็กๆจ้ะทุกคน ไปเดี๋ยวหนิงพาเก็บ โอ้เจอเด็ดเห็ด ตุมุติมิ เก็บมาสองดอก โหขา น่ารักนะคะประมาณนี้ โอ้ต้องหาอีก ว้าว จ้าเห็ดกลุ่มนี้จ้าทุกคนสองสี่หกแปดดอกนะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ ดูดอกนี้ บานแล้วจ้ะไม่เอานะคะ นี่ดูจ้ะ ผึ้งเขาสีเขียวแล้วจ้ะไม่เอาจ้าสวยเลือกได้ ไม่สวยไม่เอานะคะไปจ้าเก็บต่อจ้ะทุกคนอยู่นี่อีกสองดอกจ้ะนี่ อยู่ใกล้ๆกันนะคะหนิงมองไม่เห็นตอนนั้น ดูจ้ะนู่นดอกใหญ่เห็นไหมคะนู่นหนิงเก็บอยู่ตรงนั้น จ้ะ ตรงนี้มีอีกสองดอกจ้ะ อยู่รอบต้นไม้เลยนะคะ จ้ายืนเรียงแถวรอจ้านี่สามดอก โหดอกนี้ดูขา ขาใหญ่มาก ว้าว ขา ขาแน่นมากเดี๋ยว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  โอ้ขาใหญ่นี่เอง จ้ะขา ว้าวขา อู้แถบนี้ ขาใหญ่มาก มีอีกไหมเนี่ย โอ้ มีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะ โอ้โหขา เก็บไม่ไหว สวยงามจ้ะจ้ะดูจ้ะตรงนี้มีสองดอก อืม สวยมาก สวยอีกแล้วจ้า นี่สองดอกสวยๆอู้ จะมาจ้า นี่ คือเห็ดกลุ่มนี้ตอนเขาออก เล็กๆน่ะ เราไม่เห็นนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคนต่อให้คนเข้าป่าเยอะแค่ไหนก็ยังมีเล็ดลอดสายตานะคะ ทุกคนนี่จ้ะดู แล้วเขาก็โตไวมากเลยนะ ดูจ้ะ นี่ โตไวมาก แต่ก็สวยมากจ้านี่ เห็ดแบบนี้เห็ดป่าแบบนี้เขาจะสวย ดอกนี้ก็ จะเริ่มเฉาแล้ว อันนี้มีสองดอกดูจ้ะว้าว มีดอกน้อยด้วย โอ้ จ้ะ ดูจ้ะ ก็ ดอกนี้ไม่น่าจะเอานะคะทุกคนนิงก็จะเลือกเอาแค่สี่ดอกนี้นะคะ สี่ดอกสวยๆนี่จ้ะว้าวสวยงามมากต่อให้ดอกใหญ่ก็ยังสวยอยู่นะคะ ไปจ้ะเก็บจ้ะทุกคนนิงพาเปิดดูจ้ะ ว้าว อืม เห็ด อุ้ยมีสองดอก ดอก ดอกเล็กออกมาด้วย โอ้สวยงามมาก ขาวจั๊วะเลย โอ้ออกดอกเดียวเหรอ จ้ะ จั๊วะมากดอกนี้ คือเขายังไม่โดนแดดนะคะ ก็จะสีขาวสวยจ้ะจ้ะโอ้ ยืนรอน่ารักจัง โอ้ สวย สวยงามมาก ไปเดี๋ยวนิงพาไปเอา อีกดอกนึงอยู่ตรงนู้น กำลังสวย กำลังงาม ไปจ้ะ โอ้สวย มีอีกไหมเนี่ย หาจ้ะหา โอ้ดอกนี้ ขาวอวบมาก สวยมากจ้ะไป ยาวไปยาวไปนี่ โอ้น่ารักตะมุตะมิมาก อุ้ยดอกนี้ดูจ้ะ โดนเขาเหยียบนะนี่ ดู แสดงว่าโดนเตะ มาเก็บเห็ดก็มองไม่เห็นเห็ดหรอกจ้ะทุกคน จ้ะอยู่นี่อีกสามดอก ไปไปสองดอกจ้า นี่ อู้ขา อุ้ยน่ารัก น่ารักมาก ดอกนี้สวยงามมาก เห็ดป่านี้เขาบอกว่าสวย สวยแบบ สวยมากนะจ๊ะ ไปหาต่อจ้ะ จ้ะนี่อีกดอกนึง สวยจ้ะ จ้ะทุกคนตรงนี้คือ คือมีคนมาเก็บแล้วนะคะแต่ว่าวันหลังมาเขาก็ออกอีกจ้ะนี่ คือช่วงที่มาเก็บ เขาก็ยังไม่โผล่นะคะดอกนี้ยังไม่โผล่ ไปจ้ะ หาต่อจ้ะดอกนี้ดูจ้ะ คือเป็นดอกหลง ที่มองไม่เห็นนะคะดูจ้ะ สวยอยู่จ้านี่ เอาได้นะคะแน่นอยู่จ้ะ สวยงามมากจ้ะดูจ้านี่ดอกนี้ โอ้มองเห็นแต่ไกล อืม ไม่มีเพื่อนหรอ โอ้ จ้ะ มองเห็นตั้งแต่ไกลเลยนะคะ สวย ทุกคน นี่ ตรงนี้กำลังออกนะคะ ป่าเห็ดทั่วป่าก็เขาก็จะแบบว่าไม่ได้ออก ไอ้นี่เนาะ เขาก็เริ่มทยอยออกนะคะตรงไหนที่ยังไม่ออกเราก็มาดูนะคะ จ้ะ น่ารัก ไปเดี๋ยวหนิงพาไปเก็บ เห็นไหมคะนู่น อีกดอกนึงนู่นอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ มุด มุดจะมุด กำลังออก ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนึง โอ้ดอกนี้ น่ารักมาก ดอกนี้ เฮ้ยตอนมาเก็บตอนนั้นก็ไม่เห็น ก็แอบอยู่แบบนี้ใครจะไปเห็น ดูกันจ้ะ สวยจ้า แอบสวย ว้าวสวยงามจ้ะเอาจ้ะสองดอก อยู่นี่ดอกหนึ่งอยู่นู่นดอกหนึ่ง ไปเก็บ สวยอยู่ ไป อีกดอกหนึ่งจ้าโอ้ โอ้ มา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 ดอกนี้ จ้าดูสองดอกนี้ โอ้ สวย ผึ้งยังสวยอยู่ มาดูดอกนี้ โอ้ขา ขาแน่นสวยจ้ะ โอ้ยขาหักนะคะทุกคน ติดรากไม้ ดูแถบนี้จะเป็นรากไม้ สวยงามจ้ะเอาจ้ะดูนี่อีกดอกหนึ่ง สวยงามมากทุกคนลิงพาเก็บโอ้ขา ขาสวยงามมาก เดี๋ยว โอ้ยอันนี้ติดรากไม้เลยอะ ดูจากแถบนี้อันนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ สงสัยมีคนมาเหยียบหรือเปล่า เหลือแต่ขา มา เก็บดอกนี้จ้ะ ว้าวสวยงามมาก ออกยาก โอ้สวยจ้ะดู ได้สามดอกจ้ะตรงนี้ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ว้าว โอ้ สวยงามมาก สวยงามมาก นี่จ้าทุกคนเห็ดป่านี้นะคะ ดอกตุมุตุมิมากนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวหนิงจะไปตัดขาให้ลูกค้านะคะทุกคนหนิงก็เลยเอามา ไอ้นี่จะถ่ายคลิปให้ดูที่บ้านนะคะว่าวันนี้มันได้เท่าไหร่นะคะ สวยงามมากจ้ะดอกตุมุตุมิ เดี๋ยวหนิงจะพาไปตัดขานะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวพาไปชมคลิปตัดขากันจ้ะ ตัดขาเห็ดจ้าเดี๋ยวตัดขาเห็ดให้ลูกค้าจ้ะ รีบนะคะทุกคนรีบมากๆไปจันไปกันจ้า